สวัสดีครับมาพบเจอกับผมอีกเช่นเคยนะครับโบ้ซื้อขายรถยนต์มือสองนะครับคุณลูกค้าครับ Toyota Corona คันนี้นะฮะผมได้ทำการรีวิวไปแล้วในคลิปแรกๆนะครับลงไว้อยู่ที่ 49,000 บาทนะฮะแต่วันนี้นะฮะผมจะมาจัดจำหน่ายในราคาใหม่นะครับผมขอราคาต้นทุนที่ผมซื้อจากเจ้าของเดิมมาเลยนะฮะซึ่งเอาจริงๆแล้วก็ ขาดทุนอีกนะฮะคุณลูกค้านะฮะไม่เป็นไรฮะคุณลูกค้านะฮะช่วงนี้ต้องถูกเข้าไว้นะฮะถูกเข้าไว้นะครับคุณลูกค้าดันสินค้าเก่าออกไปนะครับเพราะว่าออเดอร์ใหม่นี่จ่อคิวเข้ามาเยอะเลยนะฮะ คันนี้ผมจะขอราคาต้นทุนที่ผมซื้อจากเจ้าของเดิมนะแต่ว่าถ้ามารวมค่าใช้จ่ายในค่าลูกน้องด้วยค่าเดินทางด้วยอะไรด้วยคือ ไอ้ตรงนั้นผมไม่ได้คืนครับผมขอแค่ราคาที่ผมจ่ายให้กับเจ้าของเดิมนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าราคาคันนี้จะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผมอยากจะให้คุณลูกค้าดูสภาพรถกันก่อนครับ สีแดงสวยๆครับ ล้างอาฉีดเสร็จเมื่อสักครู่นี้เองนะฮะคุณลูกค้า คันนี้มาพร้อมยางใหม่นะฮะ ยางใหม่ปี 2021 นะครับผมเจ้าของเดิมเปลี่ยนมาใหม่นะครับนะสภาพดีๆเลยนะครับคุณลูกค้าซื้อไปไม่ต้องเปลี่ยนยางเลยนะครับสามารถใช้งานต่อได้นะครับล้อแม็ก ของแท้ของเดิมจากศูนย์นะฮะ นี่ฮะคุณลูกค้า นะฮะรถสภาพสวยเลยนะครับสภาพสวยพร้อมใช้งานกันได้เลยนะครับสีสันนะฮะ 80% ได้สบายๆนะครับนี่เลยครับคุณลูกค้า ดูกันแบบช้าๆชัดๆนะครับคุณลูกค้าดูคลิปนี้ให้จบนะฮะคุณลูกค้าได้เปรียบผมอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าวันนี้ผมพูดเลยว่าผมขอราคาต้นทุนที่ผมจ่ายให้กับเจ้าของเดิมนะฮะคุณลูกค้านะฮะ เหมือนเชฟนะฮะเชฟโรเลต RVO ผม สีดำนะฮะถ้าท่านไหนได้ดูนะฮะคันนั้นนี่ผมขายขาดทุนเลยนะฮะคุณลูกค้าอันนั้นคือขาดทุนเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายนะฮะ ในการเดินทางไปรับนะฮะ แล้วก็ เงินที่จ่ายให้กับเจ้าของรถเจ้าของเดิมเนี่ยฮะ คือผมขายต่ำกว่าราคาทุนนะฮะคันนั้นก็ปิดการขายไปแล้วนะฮะ ลูกค้าจากอำเภอสูงเนินนะฮะมารับไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับประกาศวันนั้นก็ขายได้วันนั้นเลยนะฮะคุณลูกค้านะฮะโอ้โหได้เปรียบผมมากๆเลยนะฮะ ซื้อในราคาที่ต่ำกว่าต้นทุนนะฮะ เรามาดูคันนี้กันต่อครับคุณลูกค้า นี่ฮะ สวยๆเลยนะครับคุณลูกค้า รถไม่เคยชนนะคันนี้ไม่เคยชนนะครับไม่เคยติดตั้งแก๊สมาก่อนด้วยนะครับสภาพพร้อมใช้งานกันได้เลยนะครับนะฮะ สีแดงขับแล้วรวยแน่นอนนะครับคุณลูกค้านะฮะ ที่สำคัญไม่ต้องไปตากแดดนะฮะ ไม่ต้องตากแดดไม่ต้องตากฝนนะครับ นี่ฮะ สวยๆพร้อมใช้งานนะครับเดินทางไกลข้ามจังหวัดได้แบบสบายหายห่วงเลยนะครับคุณลูกค้าไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่าผมมีบริการจัดส่งให้คุณลูกค้าได้นะครับนะ ถ้า FC ของผมเนี่ย จะรู้ข้อมูลดีนะครับเพราะว่าผมมีบริการส่งให้ได้ถึงหน้าบ้านนะครับส่งได้ทุกจังหวัดนะครับหรือว่าจะมารับรถเองก็มาได้ที่นครราชสีมาหรือว่าเมืองโคราชนะครับคุณลูกค้านะฮะ ครับดูสีคันนี้กันต่อครับ สีนี่คือ 80% นะครับคุณลูกค้า สีไม่แตกไม่ผุไม่ร้าวนะครับไม่เคยชนหนักนะครับ นี่ครับ เครื่องยนต์สมบูรณ์มากนะครับตัวนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ 4A ด้วยครับ 4A 1,600 cc นะครับเกียร์ธรรมดานะฮะคุณลูกค้านะครับสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบเกียร์ธรรมดาไม่ควรพลาดเลยนะครับ นี่เลยครับด้านหน้า เครื่องดีมากนะครับ เครื่องไม่หยดไม่เยิ้มนะครับคุณลูกค้าไม่ดังไม่ควันด้วยนะครับสมบูรณ์เลยแหละนะฮะ นี่ครับ เอกสารมีให้ครบพร้อมโอนได้เลยนะครับพรบนู่นเลยนะครับยิงยาวถึงปีหน้านะครับ2569นะครับ3พฤษภาคมนะครับ นี่ครับโอเคนี่คือบรรยากาศรอบนอกนะครับ เดี๋ยวลำดับต่อไปครับเราไปรับชมบรรยากาศภายในห้องโดยสารครับคุณลูกค้านะฮะ ผมบอกเลยว่าคุณลูกค้าได้ไปมันคุ้มมากนะฮะและคุณลูกค้าได้เปรียบผมด้วยผมขอแค่ราคาต้นทุนเท่านั้นนะครับ นะฮะ ไม่มีแล้วนะฮะคุณลูกค้าใครที่จะขายรถแบบว่า ประมาณแบบผมนี่ผมว่าหายากนะฮะ ขายขาดทุนเขาไม่เคยขายนะครับแต่ผมเคยขายไปแล้วนะฮะคุณลูกค้า นะฮะไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่า ผม อย่างที่ผมเคยแจ้งนะครับผมก็ทำอาชีพขายรถเนาะนะฮะขาดทุนคันนี้ผมก็สามารถเอากำไรกับคันอื่นได้นะครับเรียกได้ว่าหยวนๆกันไปนะครับ ตีถัวเฉลี่ยกันไปนะครับ ดูคอนโซลกันต่อครับ คอนโซลสวยๆไม่มีแตกหักไม่มีชำรุดนะครับเครื่องเสียงใช้งานได้นะครับ นี่เลยครับผม เล่น USB ได้นะครับเล่นแผ่น CD ก็ได้นะครับ เกียร์ธรรมดานะครับ เข้าครบทุกเกียร์นะครับ แล้วได้เซ็นทรัลล็อกด้วยนะครับแล้วได้กระจกไฟฟ้าด้วยใช้งานได้ครบทุกบานด้วยนะครับลูกค้า ขึ้นลงครบนะครับ แอร์เย็นฉ่ำๆนะครับ สีเขาสวยนะครับลูกค้านะฮะ อันนี้ผมก็ล้างเสร็จใหม่ๆนะครับสวยมากนะครับ เงางามเลยนะ เอาไปใช้งานกันนะครับคุณลูกค้า ดูแผงประตูด้านหลังฝั่งซ้ายครับ สวยๆครับ นี่ครับภายในครับกว้างมากนะครับนั่งแบบสะดวกสบายนะครับ นั่งไม่เบียดเสียดไม่อึดอัดนะครับ และที่สำคัญนะครับจุดเด่นตรงนี้ผมชอบมากรุ่นนี้ครับดูครับ เบาะดูครับ เบาะสามารถพับได้ด้วยนะครับคุณลูกค้านะครับทั้งซ้ายแล้วก็ทั้งขวานะครับสามารถพับได้แนวยาวแบบนี้เลยนะครับคุณลูกค้าใส่ของจากด้านหลังทะลุมาถึงข้างหน้าได้เลยนะครับ สุดยอดฮะและมีที่กั้นระหว่างผู้นั่งโดยสารนะครับหรือว่าที่พักศอกนั่นเองนะครับ นี่ครับ รถได้ body เดิมนะครับคุณลูกค้า body เดิมๆนะครับไม่เคยชนหนักมาก่อนแน่นอนนะครับ ผมเชื่อเหลือเกินว่าราคาที่ผมจะเปิดใหม่นะครับ คุณลูกค้าที่ได้ไปนะครับคุ้มแน่นอนนะครับคุณลูกค้าและก็เชื่อเลยว่าอยู่ไม่นานแน่นอนนะครับ เพราะว่าผมขอราคาแค่ต้นทุนคืนเท่านั้นนะครับ โอ้โห สวยเลยนะครับคุณลูกค้า <coughs> ได้เครื่อง 1,600 ด้วยนะครับ เกียร์ธรรมดาด้วยนะครับ สวยมากนะฮะ ดูข้างในกันต่อนิดนึงนะครับ ด้านหลังฝั่งขวาครับนี่ครับ สวยๆครับ ดูเบาะหลังฝั่งขวากันบ้างครับ พับได้แบบฝั่งซ้ายหรือเปล่านี่เลยครับโอ้โหไม่ยอมน้อยหน้านะครับคุณลูกค้านะครับ เบาะสามารถพับได้นะครับ อึ๊บ แล้วก็ด้านหลังนะครับด้านหลังเบาะ ผู้นั่ง โดยสารข้างหน้าฝั่งซ้ายนะครับแล้วก็ผู้ขับขี่นะครับก็จะมี เบาะด้านหลังก็จะเป็นกระเป๋าจิงโจ้ให้ด้วยนะครับผมสามารถใส่ของได้นะครับ ไม่ฉีกขาดนะครับคุณลูกค้าสภาพสมบูรณ์นะฮะ ส่วนตรงนี้นะครับสภาพสมบูรณ์เลยนะครับ แล้วก็มาดูประตูฝั่งคนขับกันต่อครับ นี่เลยนะครับสวยๆนะครับผม พวงมาลัย power นะครับเบาสบายนะครับคุณลูกค้านะครับ นี่เลยนะครับ เบาะหน้าก็จะประมาณนี้นะครับคุณลูกค้า สวยๆนะครับเบาะเดิมนะครับเบาะเดิมจากศูนย์จากโรงงานนะครับนี่เลยครับ ข้างในสวยนะครับและที่สำคัญครับคุณลูกค้าผมว่าหลายคนนี่ชอบเลยนะครับ นะฮะ ได้รถคันนี้ไปรวยแน่นอนเพราะว่านี่ครับคุณลูกค้า มีพระ พุทธชินราชมอบให้1องค์นะครับนี่เลยครับ สาธุร่วมกันได้ครับคุณลูกค้า ฮะ มองเห็นไหมครับอาจจะมืดไปหน่อย นะฮะนี่คือพระพุทธชินราชนะครับคุณลูกค้าเอาไปติดรถกันนะครับผมเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ นะฮะโอเค มาเปิดด้านหน้าหน่อย แล้วก็ฝาท้ายหน่อย มาครับ โอ้โห สวยจังเลยฮะ มาดูกันฮะ ว่าคุณลูกค้าจังหวัดไหนจะได้ไปครอบครองนะครับ ขอแสดงความยินดีล่วงหน้าด้วยนะครับคุณลูกค้า นะฮะ ท่านได้เปรียบผมแน่นอนเพราะว่าผมขายในราคาต้นทุนเลยนะครับ นะฮะ ฝาหลังเดิมแท้แน่นอนนะครับดูครับโตโยต้ายังอยู่นะครับ ยางอะไหล่นะครับ มีให้นะครับผมนี่เลยนะครับแม่แรงนะครับ นี่เลยนะครับโอเค สวยๆ ไฟท้ายยาวด้วยนะครับคุณลูกค้าไฟทับทิมนะครับ เดี๋ยวลำดับต่อไปครับเราไปชมภายในห้องเครื่องกันต่อครับโอ้โห สวยมากๆสมราคามากๆนะฮะ เหมาะสมกับราคาที่ผมจะลงมากๆนะฮะ ซึ่งผมกล้าพูดได้เลยว่า ราคา มันคุณภาพมันเกินราคาคุณลูกค้านะฮะ นี่เลยนะครับ ฝากระโปรงหน้านะครับมาพร้อมกับแผ่นกันความร้อนนะครับแบบนี้เลยนะครับสวยๆนะครับ เดิมแท้แน่นอนนะครับ โตโยต้านะครับยังอยู่นะครับนี่เลยครับผม ห้องเครื่องนะครับ สวยครับ CA 16 วาล์ว EFI นะครับผมคานหน้าเดิมแท้แน่นอนนะครับคุณลูกค้านะครับนี่เลยครับ สติกเกอร์อยู่ครบนะครับหมายเลขอยู่ครบนะนี่เลยครับเห็นหมายเลขไหมครับ656นะฮะ ไม่ได้บอกหวยนะครับ656อันนี้10นะฮะ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องให้คุณลูกค้าได้ฟังเสียงครับ ไป โอ้โห สวยจังเลย ดูกันว่าจะพ้นวันนี้หรือเปล่านะฮะ คุณลูกค้าสามารถแชร์คลิปได้นะครับแชร์คลิปให้ คนที่คุณลูกค้ารู้จักได้นะครับ หรือว่าคุณลูกค้ามีรถเก่าอยากจะมาแลกอยากจะมาตีเทิร์นก็ได้นะครับผมรับเทิร์นทุกรุ่นนะครับ เครื่องยนต์ทำงานไปแล้วนะฮะ เงียบๆนิ่งๆเลยนะฮะ ผมบอกเลยว่าเครื่องคันนี้นะครับจอดอยู่ น้ำมันไม่มีการหยดลงพื้นแน่นอนนะครับเครื่องแห้งๆนะครับเดิมๆนะครับ แห้งๆนะฮะไม่มีหยดไม่มีเยิ้มนะฮะ ผมเปิดฝาหม้อน้ำแล้วนะฮะ นี่ครับฟังเสียงเครื่องได้ครับ น้ำมันเครื่องใหม่ด้วยนะครับคุณลูกค้าใส่กิ๊กเลย เครื่องไม่ดังไม่ไอไม่พ่นไม่ควันนะครับผมให้สมบูรณ์มากๆนะครับเอาไปใช้งานกันอีกยาวๆแล้วคุณลูกค้าดูระบบน้ำ เนี่ยฮะ เห็นน้ำที่มันวนไหมครับ ระบบน้ำนี่คือสมบูรณ์มากนะครับคุณลูกค้า ถ้าสังเกตดีๆนะครับก็จะเห็นน้ำยาคูลแลนต์นะครับหรือว่าเป็นน้ำยาหล่อเย็นนะครับสีเขียวอย่างดีเลยนะครับนี่ฮะ น้ำไม่ดันนะครับคุณลูกค้า น้ำไม่ดันควันไม่ไหลอย่างแน่นอนนะครับ นี่ฮะโอเคขออนุญาตปิดนะครับ นี่เลย โอเค เรียบร้อยนะฮะ และผมจะ ขออนุญาต งับฝากระโปรงลงก่อนนะครับ เรียบร้อยครับคุณลูกค้าครับนี่คือบรรยากาศการรีวิวนะครับตามสเต็ปตามสไตล์ของผมนะครับผมโบ้ซื้อขายรถยนต์มือสองครับคันนี้จากคลิปที่แล้วนะครับราคา 49,000 บาทวันนี้ผมขอจัดจำหน่ายในราคาต้นทุนที่ผมซื้อจากเจ้าของเดิมนะครับคุณลูกค้าเอาไปเลยในราคาสุดคุ้มแค่ 40,000 กับอีก 3,000 บาทนะครับคุณลูกค้าโอ้โหหาไม่มีอีกแล้วนะครับคุณลูกค้าโตโยต้าท้ายโด่งสวยๆแบบนี้นะครับ 43,000 บาทเท่านั้นเองนะครับสนใจมาดูตัวจริงได้ที่นครราชสีมาหรือว่าเมืองโคราชนะครับแต่ถ้าว่าคุณลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่สะดวกเดินทางมารับผมมีบริการขับไปส่งให้คุณลูกค้าได้ถึงหน้าบ้านหน้าเรือนเลยนะครับผมส่งได้ทุกจังหวัดส่งได้ทุกวันทุกเวลาด้วยนะครับคุณลูกค้าสนใจโทรเข้ามานะ 085-575-4369 นะครับหรือว่าจะ add LINE เข้ามานะครับที่ 083-000-5440 คันนี้ 43,000 บาทโทรก่อนได้ก่อนแน่นอนนะครับคุณลูกค้าวันนี้ผมต้องขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับคุณลูกค้าสนใจรีบโทรเข้ามาหาผมได้เลยนะครับผมรอรับสายคุณลูกค้าอยู่นะครับวันนี้ไปก่อนครับขอบคุณและสวัสดีครับ